สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ศึกษา การเจาะ น้ำบาดาลหรือบาดาลน้ำตื้นที่เราสามารถ เจาะกันเองสร้างกันเองได้ฮะวันนี้เรามาเปิดบ่อใหม่กันดีกว่า วันนี้เรามาดูขั้นตอนการเปิดบ่อใหม่ฮะ เริ่มแรกเราต้องหาหัวเจาะฮะที่จะระเบิดหน้าดินลงไป หัวเจาะอะไรก็ได้ฮะหน้าดินแรกๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งฮะยังไม่เจอหินเจอทราย ใส่ก้านเจาะหมุนชัยเข้าไป นี่ฮะเราจะต่อก้านเจาะอันแรกเข้ากับ หัวหมุนหรือว่าฟรีน้ำ ฟรีน้ำฮะด้านบนนี่จะเป็นฟรีน้ำเนี่ยเอาก้านเจาะแรกใส่เข้าไป แล้วเราก็ทำการชัยรู ส่วนใหญ่จะอันแรกเนี่ยเราจะใช้หน้าที่มันกว้างๆใหญ่ๆนะฮะ เพราะสักพักเราจะตอกกันพังลงไปแทนนะ ตอนนี้เราระเบิด หน้าดินกันไปก่อน สัก สี่เมตร หกเมตร แล้วถึง ตอกกันพังลงไป ตอนนี้เรากำลังค่อยๆใช้เปิดหน้าดินไปเรื่อยฮะ การเจาะแท่นเจาะเราสามารถสร้างเองได้นะฮะ มอเตอร์เกียร์ มอเตอร์ brushless ใช้ได้นะครับ เอามาต่อกับหัวฟรีน้ำหัวที่มาก็สร้างเองได้ฮะตามคลิปที่ผม ทำให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับ พอมันหมด เส้นแรกเส้นสองต่อ แล้วก็เอาเส้นสองมาต่อเส้นก้านเจาะนี่ประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ แล้วก็ยาวประมาณเมตรห้าสิบฮะเพราะแท่นเจาะเราสามารถ ยืดออกได้ประมาณเมตรห้าสิบฮะ ที่จริงแล้วก็แท่นเจาะเราสูงประมาณเกือบสามเมตรฮะแต่มันมีอุปกรณ์ต่อเนื่องจากมีทั้งมอเตอร์ มีทั้งเกียร์มันก็เลยทำให้มันสั้นลงมา เหลือช่วงที่จะต่อก้านได้ประมาณเมตร หกสิบเมตรเจ็ดสิบนี่ฮะ พออันท่อนแรกจมท่อนที่สองเราก็ตามมา ใช้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะใช้ไม่เข้านะฮะ เจาะลงไปเรื่อยๆจนกว่า มันไม่เข้า พอมันไม่เข้าปุ๊บ
หัวเจาะ ดินดานดานแข็ง อะไรพวกนี้ทรายดินเหนียวพวกนี้ได้หมดฮะ แต่ถ้าเกิดไปเจอพวกนี้ไม่ไหวนะครับเราต้องใช้ hole saw coring อ่า hole saw coring มันจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ มันยาวฮะยังกระแทกออกไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวต้องหาอะไรมาส่งหลังจากที่เมื่อกี้ หัวเจาะ ขาบ่ายเอาไม่ลงฮะ เราต้องใช้ hole saw coring ตัวนี้ฮะ ไปเอามาขึ้นมา เพราะหินชนิดนี้มันจะแข็งมากฮะ ที่ท่านเห็นเนี่ยมันจะแข็ง เขาเรียกหินอะไรหินแกรนิตด้วย เรียกว่า หัวเจาะอันนี้มันเอาไม่ไหวนะฮะถ้าเกิดไปเจอหินเขียวหินแข็งแบบ ผู้ที่ใช้ hole saw coring เจาะหินเนี่ยอย่าลืมเจาะรูระบาย ให้น้ำมัน ออกมามั่งนะฮะ ไม่งั้น ท่านจะชักหัวเจาะไม่ขึ้นนะฮะท่านจะทำปีก slope ด้วยนะฮะเนี่ย ปีก slope นั้นเดี๋ยวถอยหลังไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวมันจะอั้น ช่วงเนี้ยเดี๋ยวมันจะอั้นขี้ขี้ดินขี้หินมันโปะตรงนี้หมดเวลาท่านชักขึ้นชักไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าท่านไม่ทำปีกสองข้างไว้ ข้างซ้ายข้างขวาดักไว้อย่างนี้ ให้มัน slope จะได้ลูดขึ้นง่ายๆเจาะรูระบาย น้ำ น้ำมันออกปากนี่ไม่ได้เพราะหินมันขวางมันคาดินมันอุดไว้มันก็ได้ระบายขึ้นข้างหลัง น้ำจะได้ไม่อั้นฮะมันก็ได้ช่วยให้เรา ไล่ขี้ให้เราชักหัวขึ้นมา ง่ายๆฮะ เจาะต่อครับไม่มีอะไรทำก็เจาะกันต่อไป โอเครู้เรื่องครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามช่อง pong condo เราจะสร้างผลงานดีๆให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้
ขอบคุณครับ